ผมมีโอกาสได้มานี่ครับสัมผัส F900 ใหม่ทั้ง 2 รุ่นนะครับ นั่นก็คือในรุ่น F900 ที่เป็นตัว GS และเป็น GS Adventure ครับ ซึ่งทั้ง 2 คันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เท่าที่เห็นนั่นก็คือ fairing จะมีความใหญ่ ไฟหน้าจะเป็นอีกทรงหนึ่งครับที่แปลกตาออกไปแต่ก็ดูสวยดีนะครับ ชิวหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวแคร้งกันเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องโช้คหลังเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นความผอมเพรียวบางเบาะจะรีบเล็กกว่านะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะคนละแบบกัน ชิวจะเล็กกว่า ไปลองขี่กันดูเลยครับ
เอาละครับหลังจากที่ได้ขับมา route สั้นๆ แต่ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าขาไปเนี่ยผมขับ F900 ตัวที่เป็นตัวธรรมดา ก็คือคันสีเหลืองๆนั่นแหละ เสร็จแล้วขากลับเนี่ยก็สลับได้ขับ F900 ตัวที่เป็น Adventure หรือ GSA นะคือ Adventure ซึ่งตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือเรื่องของกระดองใหญ่มากก็คือตรงนี้จะใหญ่ชิวใหญ่ไฟหน้าจะคนละทรง แล้วก็จะมีปากเป็ดตรงนี้มีสปอตไลท์ fairing ด้านข้างจะใหญ่ขึ้นโป่งขึ้นนะแล้วก็จะมีในส่วนของแข้งเคิงกันรอย แล้วก็ คันนี้ จะแตกต่างอีกในเรื่องของโช้คหน้ากับโช้คหลังคือโช้คหน้าเนี่ยโอเคเหมือนกันแต่ว่า ปรับด้วยมือนะซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้สามารถจะปรับ preload ได้2ฝั่งเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโช้คไฟฟ้าที่จะปรับ แรงดันความสูงความต่ำอะไรอัตโนมัติมี sub tank ด้วยท่อเสียแบบอลูมิเนียมซึ่งลดน้ำหนัก มันเป็นรถที่กำลังกลมกล่อมนะมันจะมีความสะท้านนิดๆถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเครื่อง2สูบเขาใน balance ใหม่ก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าขับนานๆยังมีความสะท้านมืออยู่บ้างอาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มแฟนๆของรถระดับเนี้ยเขาชอบความสะท้านความมีการตอบสนองนิดนึงถ้านุ่มเกินไปเหมือนอย่างตัว GS 1300เนี่ยมันอาจจะนุ่มเกินไปจนรู้สึกว่าเฮ้ยอันนั้นคือเป็นอีกเลเวลหนึ่งแล้วแต่นี่คือเขาอยากได้ความ มันความดิบๆอยู่บ้างเวลาบิดเวลาอะไรมันยังมีความสะท้านเข้ามาที่มือที่ตัวเราบ้างแล้วก็เสียงที่มันจะเป็นเสียงสองสูบต๊อกๆเบาๆอยู่บ้างนะครับแล้วก็ส่วนของเรื่องความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยคือยังไม่ได้เล่นหมดหรอกเพราะว่าขับอย่างเดียวแล้วก็มีการลงออฟโรดเบาๆด้วยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถนนดำเนี่ยถือว่าขับดีมากนะโดยเฉพาะรุ่นนี้ผมชอบรุ่นตัว GSA หรือ GS ที่เป็น Adventure ที่มี fairing ใหญ่ๆอย่างนี้นะ มันจะมีความนุ่มนวลกว่าแล้วมันก็จะมีความน้ำหนัก balance ที่มันพอดีเวลาขี่แล้วทำให้รู้สึกว่าขี่แล้วสบายกว่า เพราะว่าไอตัวที่เป็นตัว GS เฉยๆเนี่ยเขาจะมีความเพรียวบางและเบาะเนี่ยเขาจะผอมมากพอผอมมากปุ๊บเนี่ยมันจะนั่งไม่ค่อยสบายนานๆแล้วมันก็จะเมื่อยแล้วก็เขาจะมีความเบาเบาจนเหมือนกับว่าเกือบจะทำเป็นรถแบบเหมือนพวก Enduro หรือ Off-road ไปเลยเกือบจะเป็น 100% แล้วอีกนิดเดียวเพราะนั้นถ้าใครที่สนใจ รถทรงนี้นะในราคาที่ประมาณ 600,000 กว่าบาทเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าชอบสไตล์แบบ enduro จ๋าๆเลยนะ ไม่ได้เน้นขี่ทางดำเยอะๆ ขี่ฝุ่นๆเยอะๆเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นตัวสีเหลืองหรือตัวที่เป็น GS เฉยๆ ราคานี่อยู่ที่ประมาณ 640,000 ขึ้นไปนะ ถ้าเป็นตัว Trophy ที่เป็น Tricolor เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 650,000 ส่วนในตัวเนี้ยที่เป็นตัวไฮไลท์ที่ผมชอบก็คือตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 680,000 ก็คือตัวนี้จะ คนที่ชอบ touring คือวิ่งทางดำจ๋าๆเข้าโค้งเข้าโค้งตามป่าตามเขาตามดอยเนี่ยดีเลย แล้วก็ขับสบายนั่งสบายทั้งคนนั่งและคนซ้อนเพราะเบาะเขาใหญ่มาก โช้คอัพนุ่มนวลมีความนุ่มนวล absorb สำหรับคนที่ต้องการจะลุยออฟโรดไปในตัวพูดง่ายๆคือว่าได้ทั้งทางดำและทางฝุ่น คือ balance กันดีมากนะครับ ก็แล้วแต่ทางครับใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น แต่ที่สำคัญคือถ้าเป็นตัวนี้ก็ต้องเพิ่มตังค์นิดนึงแล้วกันนะครับการเปลี่ยนโหมด นี่ตรงนี้นะ กดโหมดมันก็จะขึ้นมา Dynamic Enduro Rain Road แล้วตรงนี้ก็จะมี ปรับ โช้คนะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเรื่องของ เล่นหน้าจอ reset ไฟลงไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เล่นหน้าจอเลื่อนไปเลื่อนมาคล้ายๆรถเก๋งเลยเห็นไหม กับกดขึ้นข้างบนมันก็จะเป็นตัวนี้ได้เห็นไหมเปลี่ยน 4.7 ลิตรต่อร้อยโอ้ประหยัดไม่เบาแล้วก็มี Cruise Control ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองเพราะเมื่อกี้ขี่กันคนละสไตล์มันลองยากนะครับ เอาเป็นว่าขับดีครับ คันนี้สามารถที่จะตบเกียร์ โดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้และนุ่มนวลมากๆ ขอบอกตบขึ้นตบลงได้หมดเลยยกเว้นออกตัวนะ ถ้าไม่กำคลัตช์เดี๋ยวดับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการรีวิว หรือการทดลองขับสั้นๆ เท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นการรู้เรื่องละเอียดลึกๆ มากนัก เท่าที่ขับเพราะว่าเป็นการขับตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงประมาณ 4-5 โมงเย็นตอนนี้ใครสนใจนะครับก็สามารถจะไปทดลองขับไปลองบิดไปลองขี่ดูที่ dealer ของ BMW motorrad ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ รับรองว่าคุณจะประทับใจในมอเตอร์ไซค์ BM มาก ๆ ครับสำหรับวันนี้แอดช้างลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากทุกช่องทางของ Checkraka .com นะครับ รวมถึง section ใหม่ EV Car ด้วยครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ